เวลาเราพูดถึง Bitcoin เนี่ย หลายคนก็น่าจะนึกถึงความปลอดภัยใช่ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่า จริง ๆ แล้วเบื้องหลังเนี่ย มันทำงานยังไงให้การทำธุรกรรมมันทั้งปลอดภัย และเป็นส่วนตัวได้ขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ ลองมาเริ่มกันที่โจทย์ที่เป็นหัวใจของ Bitcoin กันเลย สมมุติว่ามีคนชื่ออลิสอยากจะส่งเงินให้บ๊อบ แต่ว่าไม่อยากผ่านธนาคารเลยแม้แต่นิดเดียว คำถามคือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้มันทั้งปลอดภัย แล้วก็ยังเป็นส่วนตัวอยู่ ใช่เลยครับ นี่แหละคือปริศนาที่ Bitcoin ถูกออกแบบมาเพื่อแก้โดยเฉพาะเลย คือจะทำยังไงให้เงินที่อลิสส่งเนี่ยไปถึงมือบ๊อบแบบชัวร์ๆโดยที่ยังคงความเป็นส่วนตัวของทั้งคู่ไว้ได้ หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ต้องเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสุดๆ แน่เลยใช่ไหมครับ แต่จะบอกว่าคำตอบของเรื่องนี้เนี่ย มันย้อนกลับไปไกลถึงแนวคิดทางคณิตศาสตร์ในยุค 70 นู่นเลยครับ เป็นอะไรที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆ แล้วก็เป็นรากฐานของความปลอดภัยในโลกดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลย โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า แนวคิดที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ จิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการเข้ารหัสแบบกุญแจสาธารณะ หรือ Public Key Cryptography ครับ พูดง่ายๆนะครับ ระบบนี้เนี่ยมันจะใช้กุญแจ 2 ดอกที่เกิดมาคู่กันเสมอครับ คือมีกุญแจดอกหนึ่งก็ต้องมีอีกดอกหนึ่ง ความพิเศษของมันก็คือ อะไรก็ตามที่ถูกสร้างด้วยกุญแจดอกแรก จะมีแค่กุญแจอีกดอกเดียวเท่านั้นที่ใช้ปลดล็อกหรือตรวจสอบได้ ซึ่งทั้งหมดนี้มันอยู่บนหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ว่า ไปข้างหน้าน่ะง่าย แต่จะให้ย้อนกลับเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกดูว่ากุญแจส่วนตัวหรือ private key เนี่ย มันก็เหมือนกับรหัสผ่านลับสุดยอดของเราเลย เป็นสิ่งที่เราต้องเก็บไว้กับตัว ห้ามบอกใครเด็ดขาด ส่วนกุญแจสาธารณะหรือ public key ก็เปรียบเหมือนเลขที่บัญชีหรือ email address ของเรา ที่เราสามารถบอกใครต่อใครก็ได้ เพื่อให้เขาส่งของมาให้เราได้นั่นเองครับ แล้วไอ้กระบวนการที่ว่าไปข้างหน้าง่ายย้อนกลับยากเนี่ย มันเป็นยังไง คือมันเริ่มจากที่เรามีกุญแจส่วนตัวที่เป็นความลับของเราใช่ไหมครับ จากนั้นระบบก็จะเอาไปผ่านฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่เรียกว่าฟังก์ชันทางเดียว ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือกุญแจสาธารณะนั่นเอง และจุดที่มันเจ๋งมาก ๆ เลยก็คือ เราไม่สามารถเอากุญแจสาธารณะเนี่ยย้อนกลับไปคำนวณหากุญแจส่วนตัวได้เลยครับ มันเป็นถนนวันเวย์โดยสมบูรณ์ เอาล่ะ พอเรารู้จักกุญแจสองดอกนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในโลกของบิตคอยน์เนี่ยเขาเอากุญแจพวกนี้ไปทำอะไรกันแน่ ผมว่าคำตอบอาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเลยล่ะครับ ตามสัญชาตญาณแล้วหลายคนก็อาจจะคิดว่า อ๋อ ก็เอาไว้เข้ารหัสธุรกรรมสิ ทำให้มันเป็นความลับ ไม่มีใครอ่านได้ใช่ไหมครับ แต่คำตอบคือ ไม่ใช่ครับ หน้าที่หลักของมันไม่ใช่การซ่อน แต่เป็นการใช้เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าลายเซ็นดิจิทัลที่ไม่มีใครสามารถปลอมแปลงได้เลยต่างหาก มันมีหลักการที่สำคัญมาก ๆ อยู่ครับ คือกุญแจส่วนตัวเนี่ย เราสามารถเอามันไปใช้กับข้อมูลธุรกรรมของเรา เพื่อสร้างลายเซ็นที่เป็นตัวเลขชุดหนึ่งขึ้นมาได้ ซึ่งลายเซ็นนี้เนี่ยจะมีแค่คนที่มีกุญแจส่วนตัวเท่านั้นที่สร้างได้นะครับ แต่ในทางกลับกัน ทุกคนเลยที่เห็นกุญแจสาธารณะของเรา ก็สามารถเอาลายเซ็นนี้ไปตรวจสอบได้ว่ามันถูกต้องและมาจากเราจริง ๆ นี่แหละครับคือความสุดยอดของมัน เราพิสูจน์ความเป็นเจ้าของได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยความลับของเราเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ให้จำขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือกุญแจส่วนตัวมีไว้เซ็น ส่วนกุญแจสาธารณะมีไว้ตรวจสอบแค่นี้เลยครับ Private key signs, public key verifies. ทีนี้พอเราเข้าใจส่วนประกอบทั้งหมดแล้ว เรามาลองประกอบร่างกันดูดีกว่าครับ กลับไปที่โจทย์ข้อแรกของเราว่า แล้วอลิสจะจ่ายเงินให้บ๊อบได้อย่างปลอดภัยได้ยังไง โอเคครับ มาดูกันทีละขั้นตอนเลยนะ 1. อลิสก็จะสร้างข้อความธุรกรรมขึ้นมาก่อนเลยง่าย ๆ ว่า ฉันจะส่ง X Bitcoin ไปที่อยู่ของบ๊อบนะ ซึ่งที่อยู่นี้ก็คือกุญแจสาธารณะของบ๊อบนั่นเอง 2. อลิสจะใช้กุญแจส่วนตัวของเธอเอง ซึ่งมีแค่เธอคนเดียวที่รู้ มาเซ็นชื่อลงบนข้อความนั้น เพื่อสร้างลายเซ็นดิจิตอลขึ้นมา 3. ทั้งข้อความธุรกรรมและลายเซ็นจะถูกประกาศออกไปในเครือข่ายบิตคอยน์ให้ทุกคนเห็น 4. ทุกคนในเครือข่ายก็จะเอากุญแจสาธารณะของอลิสมาตรวจสอบว่าลายเซ็นที่ว่าเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่า และสุดท้ายพอตรวจสอบแล้วว่าถูกต้อง เงินบิตคอยน์นั้นก็จะถูกโอนไปอยู่ภายใต้การควบคุมของกุญแจของบ๊อบอย่างสมบูรณ์ครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนช่วยกันตรวจสอบได้ แต่มีแค่อลิสคนเดียวเท่านั้นที่สร้างธุรกรรมนี้ได้ แล้วทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไง ทำไมเรื่องกุญแจถึงเป็นหัวใจหลักของบิตคอยน์เลย คือในโลกของบิตคอยน์เนี่ยนะครับกุญแจส่วนตัวมันไม่ใช่แค่รหัสผ่าน แต่มันคือตัวพิสูจน์ความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ของเราเลย มันคืออำนาจเพียงหนึ่งเดียวที่เราจะใช้ในการสั่งจ่ายบิตคอยน์ของเราได้ ส่วนกุญแจสาธารณะก็ทำหน้าที่เหมือนเลขที่บัญชีไว้รอรับเงิน ระบบทั้งหมดนี้มันเลยสร้างความปลอดภัยขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคารมาคอยรับรองเลยครับ เพราะทุกคนในระบบช่วยกันตรวจสอบได้ แต่มีแค่เจ้าของตัวจริงเท่านั้นที่สามารถเซ็นอนุมัติการจ่ายเงินได้ ทีนี้เมื่อกุญแจส่วนตัวมันสำคัญขนาดนี้ มันเปรียบเสมือนกุญแจตู้เซฟที่เก็บสมบัติทั้งหมดของเราไว้เลย มันก็เลยเกิดคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆขึ้นมาว่า แล้วถ้าเกิดเราทำกุญแจดอกนั้นหายไปล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น